กระบะยกสูง สี่ ประตูนะคะ ราคาไม่ถึงล้านค่ะ แต่ว่าได้ช่วงล่างเข้ากับหลักล้านเลยนะคะ นั่นก็คือ Ford Ranger Sport หก เอ ที นั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวนะคะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Ford Ranger Sport นะคะ มาด้วยกันหลากหลายสีเลยค่ะ คันข้างหลังนะคะจะเป็นสีขาวค่ะ มีสีดำ สีเทา แล้วก็สีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ คุณลูกค้าชื่นชอบสีไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งเซลล์ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาชม Ford Ranger Sport หก เอ ที ค่ะ มาชมกันเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ค่ะ ที่มาพร้อมกับพละกำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ ด้านหน้านะคะจะมีการตกแต่งดีไซน์นะคะ ด้วยกระจังหน้าสีเทากาไฟเลยค่ะ โลโก้ Ford ใหญ่ๆนะคะสำหรับกระจังด้านหน้านะคะ มีรูระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งเดิมจากโรงงานนะคะ จะเป็นสีเทาตัดกับสีบรอนซ์เงินชายกันชนด้านล่างค่ะ แต่งออกมาแล้วนะคะ แมทได้อย่างหล่อลงตัวมากๆค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ พร้อมกับไฟ Daylight Time เป็นรูปแบบ C-Cam แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้เป็นไฟวิ่งกลางวันนะคะ ไม่ว่าจะวิ่งกลางวันหรือกลางคืนนะคะ ไฟด้านหน้าของ Ford เรานี่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถแปรผันตามมุมองศาการหักเลี้ยวพวงมาลัยด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าหมุนพวงมาลัยไปด้านซ้าย ไฟตัดหมอกด้านซ้ายจะเปิดออกช่วยเพิ่มความสว่างนะคะ ในขณะที่เลี้ยวได้อีกด้วยค่ะนะ มาดูกันที่ด้านข้างกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้คิ้วซุ้มล้อจะเป็นสีดำด้านตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ ตัวล้อแม็กและยางของเขานะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับแม็กขอบ สิบแปด นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำแบบนี้เลยค่ะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนี้นะคะ รัดด้วยยางตัวนี้จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ เป็นยาง เอช ที นะคะ สามารถวิ่งได้ทั้ง on-road และ off-road เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเน้นความเงียบความนุ่มนั่นเองนะคะ เกาะติดถนนมากๆเลยค่ะ ช่วงล่างของเขาจะเป็นปีกนกคู่นะคะ พร้อมกับคอยสปริงขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ ตัวด้านหน้านะคะ จะเป็นดิสเบรกค่ะ ส่วนด้านหลังจะได้มาพร้อมกับดรัมเบรกนั่นเองนะคะ มาดูกันที่ที่ปัดน้ำฝนตัวนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็หูกระจกกับตัวมือจับนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวครีบเทอร์โบด้านข้างเขาจะตกแต่งเป็นสีเทากาไฟแบบนี้เลยนะคะ คงความเป็นสปอร์ตได้อย่างหล่อมากๆเลยค่ะสำหรับหูกระจกนะคะ ตัวนี้สามารถปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ ควบคุมได้จากประตูฝั่งคนขับเลยค่ะ ใช้งานง่ายๆเลย มีขนาดใหญ่มองเห็นวิสัยทัศน์ได้ดีเยี่ยมมากๆนะคะ มีไฟเลี้ยวติดคู่ตัวโรงงานมาอยู่แล้วค่ะ นะคะ แล้วก็บันไดข้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นบันไดข้างสีดำนะคะ รองรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นลงได้สะดวกมากๆเลยค่ะ ในรุ่น Ranger Sport นะคะ ยังมาพร้อมกับกุญแจ Smart Keyless นั่นเองค่ะ มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะคะ อยู่ในกระเป๋าไม่ต้องไปล้วงไปหาให้ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงแค่ทำการสอดมือนะคะ เพื่อทำการปลดล็อกรถค่ะ หรือเวลาจะล็อกรถนะคะ เพียงแค่แตะตรงนี้นะคะ ก็สามารถล็อกรถได้อย่างง่ายดายเลยค่ะนะแล้วก็ อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่า Ranger Sport ของเรานะ ราคาไม่ถึงล้านแต่ได้ช่วงล่างหลักล้านเลยนะคะ คือตัวนี้นะคะมาพร้อมกับช่วงล่างเป็นโช้ค monotube เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นโช้คเดียวกันกับในรุ่นของ Wildtrak Stormtrak ขึ้นไปเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวโช้คกระบอกใหญ่นะคะ ลดแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมมากๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตั้งอยู่นอกเชสซีด้วยทำให้การทรงตัวนะคะ ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ ขับขี่ได้อย่าง smooth มากๆนะคะสำหรับฝาถังน้ำมันค่ะนี่เลยนะคะ ตัวถังน้ำมันเองเนี่ยของเราสามารถจุได้ถึง แปดสิบ ลิตรเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองค่ะ แล้วก็ขอบกระบะนะคะ ตัวนี้ก็ ติดตัวครอบฝาท้ายกระบะมาให้เรียบร้อยแล้ว เจาะรูมาเรียบร้อยค่ะ เจาะรูมาเรียบร้อยนะคะ ข้างละสามรูนั่นเองค่ะ เวลาใช้งานลูกค้าแกะสลักตรงนี้นะคะ แล้วก็ งัดขึ้นมาแบบนี้ เวลาใช้นะคะ คือแกะสลักขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถติดตั้ง roll bar หรือว่าเป็นคอกได้เลยนะคะ เจาะรูมาให้เรียบร้อยใส่น็อตขันลงไปได้เลยค่ะ ถ้าไม่ใช้เราแค่เก็บแบบนี้ อ่ะใช้งานง่ายๆนะคะ มาดูกันที่ด้านท้ายกระบะกันบ้างค่ะ ในรุ่น Ranger Sport นะคะ ตรงฝาท้ายกระบะเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Sport แบบนี้เลยค่ะนะคะ ดูเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นมากๆ ไฟเบรกดวงที่สามมาให้แล้วค่ะสำหรับด้านความปลอดภัยนะคะ ก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ เวลาลูกค้าถอยหลังเนี่ยกล้องจะไปแสดงผลบนหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็มีมุมองศาการหักเลี้ยวพวงมาลัยรวมไปถึงการเส้นกะระยะถอยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายๆ ถอยหลังง่ายๆเลยค่ะ ช่วยให้ลูกค้ามั่นใจได้มากยิ่งขึ้นสำหรับไฟท้ายของเขานะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบ half นั่นเองค่ะนะคะ แต่ว่ารมดำมาหล่อๆแบบนี้ให้แล้วนะคะ ก็ได้สไตล์ที่หล่อมากยิ่งขึ้นอีกด้วย มาดูที่กันชนด้านล่างกันบ้างค่ะ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายนะคะ เป็นสีเทากาไฟค่ะ แล้วก็ตัดกับสีดำด้านนะคะ ปีนขึ้นลงหยิบของได้สบายมากๆ แล้วก็ยังมีบันไดข้างให้อีกด้วยค่ะ ดูภายนอกจบไปแล้ว ยังไม่จบ กระบะท้ายตัวนี้นะคะ ยังสามารถนี่ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันเบามากๆ ตัวนี้จะเป็นแบบฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ เบาสบายมากๆค่ะ กระบะ runner นะคะ เดี๋ยวเรามีติดตั้งให้หลังจากส่งมอบนั่นเองค่ะ มาดูภายในกันต่อเลย สำหรับภายในห้องโดยสารนะคะ เป็นแถวสองนะคะ ตัวนี้กว้างๆนั่งสบายมากๆค่ะเบาะหนังสีดำนะคะ มีแอร์หลังให้ด้วย มีที่พักแขนให้ด้วยค่ะ พอดึงออกมาปุ๊บก็จะมีที่วางแก้ววางอยู่นะคะ นั่งกันไม่อึดอัดเลยค่ะนะคะ จะแบบโปร่งนั่งสบายมากๆ มาดูด้านหน้ากันต่อสำหรับด้านหน้านะคะ จะดีไซน์เป็นตัวคอนโซลสีดำนั่นเองค่ะนะคะ หรูหราแบบสปอร์ตนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเบาสบายปรับได้ถึงสี่ทิศทางนั่นเองนะคะ มีปุ่ม cruise control มาให้แล้วนะคะ ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการด้วยเสียงจาก พวงมาลัยเลย ไม่ต้องละสายตาจากหน้าตาเออไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนเลยนะคะ ด้านขวาก็จะเป็นปุ่มควบคุมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเอง ตัวนี้เป็นปุ่ม push start ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ที่วางแก้วยังไม่มีให้นะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ค่ะ มาดูกันที่หน้าปัดเรือนไมล์กันต่อนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลเป็นดิจิตอลก็จะมีการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ ว่าระดับน้ำมันนะคะ ความเร็วหรือว่าตัว เบรกมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแจ้งเตือนอยู่หน้าปัดเรือนไมล์เลย ถัดมานะคะจะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ค่ะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะคะ ดู Google Map ผ่านหน้าจอนี้ได้ค่ะ รวมถึงกล้องมองหลังก็จะมาแสดงผลบนหน้าจอนี้ ทัชสกรีนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ใช้งานง่ายๆนะคะ ถัดลงมาค่ะในรุ่น Ranger Sport นะคะ ก็จะเป็นแอร์ปรับอิสระแยกซ้ายขวาด้วยนะคะ แล้วก็มี Wireless Charger สายชาร์จ Type C ยู เอส บี มีให้ครบเลยค่ะในรุ่นนี้ เกียร์อัตโนมัตินะคะ จะเป็นเกียร์ทรงสูงค่ะ มีบวกลบให้อยู่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเอง มีที่วางแก้วให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะคะ ถึง สี่ โหมดด้วยกันค่ะ มีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดถนนลื่น โหมดลากพ่วงนะคะ สามารถเลือกใช้งานได้จากปุ่มตรงนี้เลยนะคะ มาดูกันที่ตัวเบาะกันบ้างค่ะ สำหรับตัวเบาะนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ สำหรับคนขับปรับได้หกทิศทางนะคะ คนด้านข้างปรับได้สี่ทิศทางค่ะ ยังเป็นแบบปรับแมนนวลอยู่นั่นเองนะคะสำหรับความปลอดภัยมาพร้อมกับตัว Airbag ค่ะ ถึงหกใบหกลูกเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ในรุ่นของ Ranger Sport นะคะ ยังมาพร้อมกับระบบ อี เอส พี ค่ะ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบช่วยกันเบรกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส นะคะ หรือว่าเป็น อี บี ดี นั่นเองค่ะ ระบบขนาดนี้นะคะ ในราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าสนใจโปรโมชั่นแบบไหนดีคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ ฟรีส่วนลดช่วยดาวนะคะ หรือว่าจะเป็นโปรชุดแต่งนะคะ ก็สามารถทักหาหมวยได้เลยนะคะ ที่หน้าไลน์ตรงนี้นะคะ สแกน คิว อาร์ Code มาคุยกับหมวยได้เลยค่ะ น้องหมวยมีบริการจัดส่งไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านค่ะ แล้วก็มีบริการนะคะจัดส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันค่ะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหน ทักหาหมวยได้ตลอดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พี่กวางสวัสดีค่ะ